คนคะวันนี้เรามาซื้อรถลูกค้าที่จังหวัดอุบลราชธานีขอนแก่นอุบลแก 5 ชั่วโมงมาถึงที่นะคะ ใครนะคะมีรถที่ไม่ได้ใช้หรือว่าอยากเปลี่ยนรถอยากให้ปิดไฟแนนซ์นะคะ สามารถทักหาซูโม่ได้เลยนะคะ วันนี้เราก็มาถึงอุบลสภาพเป็นยังไงไม่เรียบร้อยต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าเนื่องจากนั่งรถมาไกลมาก 5 ชั่วโมงนะคะกว่าจะถึงนู่นด้านหลังนะคะเขากำลังพี่แจ็คกำลังดูรถอยู่นะคะ แล้วก็คุณลูกค้านะคะเพิ่งเลิกงานพอดี ตอนนี้มีเวลาประมาณ6โมงกว่าแล้วนะจ๊ะเรามาดูกันว่าวันนี้จะแป๊กไหมหรือว่าจะได้รถกลับบ้านไปค่ะ วันนี้เจอลูกค้าน่ารักมากเลยนะคะ เราก็ขออนุญาตลูกค้าเช็ครถตั้งแต่เช็คน้ำมันเครื่องอันดับแรกเลยนะคะ เช็คเครื่องยนต์นะคะ อันนี้ให้ลูกค้าดูเลยนะ แล้วก็ดึงตะเข็บดูเลยค่ะว่าเรียบร้อยดีหรือเปล่ามีการชนอะไรมาไหม คันนี้โดยรวมถือว่าสวยนะคะ หรืออาจจะแบบไม่ได้ล้างหน่อยนิดนึง แล้วก็สีต้องไปขัดเงานิดหน่อยค่ะ แต่ว่าโดยรวมแล้วไม่ผ่านการซ่อมค่ะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อจมน้ำนะคะ นี่เลยเราก็ดูทุกซอกทุกมุมค่ะเวลาซื้อรถ สีนี่ซองดูมีนิดนึงค่ะ ต้องไปเก็บงานนิดหน่อยนะคะอันนี้ถือว่าโอเครถลูกค้าเดิมๆนะคะ ลูกค้าใช้เอง ฉะนั้นซื้อรถต่อเราก็คือสบายใจระดับหนึ่งเลยค่ะ เราเช็ครถค่อนข้างดีค่อนข้างละเอียดนะคะ ด้วยความที่มาไกลจากขอนแก่นโอ้โห กว่าจะถึงอุบลนะคะ ใช้เวลาหลายชั่วโมง ภายในสะอาดเลยค่ะ ผ่าน นี่วันนี้ก็โอเคจบลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำสัญญากันในห้างค่ะ ในห้างโลตัสนะสำหรับใครที่อยากตีเทิร์นหรือขายรถสามารถทักหา ZUMO CAR เซ็นเตอร์ของเราได้เลยนะคะ 0854551661 ค่ะ